สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเลาะบ้านผ่านเมือง ทางช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ คลิปนี้ได้มีโอกาสนำพาพี่น้องท่านผู้ชม เลาะมาทาง บ้านหนองหิ่ง ตำบลท่ากกแดง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมเลยได้หาข้อมูลประวัติความเป็นมาของ บ้านหนองหิ่งนะครับมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องท่านผู้ชม ได้รับฟังนำกันนะครับ ครับมารับฟัง ความเป็นมาของประวัติความเป็นมาของ บ้านหนองหิ่ง กันได้เลยนะครับ ครับบ้านหนองหิ่ง ตำบลท่ากกแดง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ตามคำเล่าขานจากผู้เฒ่าผู้แก่ แต่สมัยก่อน ได้มีนายพราน เอาเนื้อมาแร่ และย่างริมห้วยแห่งนี้ ซึ่งลำห้วยแห่งนี้เป็นทางผ่านของ ผู้คนชาวบ้านและ พวกพ่อค้าพ่อขาย ที่เดินทางโดยเกวียน เป็นพาหนะนะครับ และมักจะมาแวะพักแรมค้างคืน ข้างริมห้วย แห่งนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีปลาชุกชุม เหมาะสำหรับการพักแรม และจับปลา มาย่าง เพื่อ เป็นเสบียงในการเดินทางต่อไป จึงได้มีหิ่งย่างปลาและหิ่งย่างเนื้อ เรียงรายเต็มไปเบิดนะครับ บริเวณริมฝั่งห้วยนะครับ ต่อมา นายแสงแก้วสิงห์ ได้พากลุ่มผู้อพยพ มาจาก บ้านโพน้อยนะครับขณะนั้นคือ บ้านโพน้อยตำบลสร้าง อำเภอไชยบุรีจังหวัดนครพนม นะครับในขณะนั้นนะครับ ได้เข้ามาอาศัยในพื้นที่แห่งนี้นะครับเนื่องจากเห็นว่า ลำห้วย มีลำห้วยล้อมรอบนะครับ อุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกทำการเกษตร และการอยู่อาศัยพักพิงนะครับ และได้ตั้งชื่อบ้านว่าบ้านหนองหิ่ง ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพั สามร้อยเก้าสิบสามนะครับ ครับอาณาเขตติดต่อของบ้านหนองหิ้งนะครับ มีอาณาเขตดังนี้นะครับ ทิศเหนือ จรดบ้านเนินไผ่ หมู่สิบสามตำบลท่ากกแดง ทิศใต้ จรดบ้านศรีอำนวยพร หมู่แปดตำบลท่ากกแดง ทิศตะวันออก จรดบ้านโชคอำนวยพรหมู่สิบหก ตำบลท่ากกแดงนะครับ และทิศตะวันตก จรดบ้านโนนพระทราย หมู่สาม ตำบลท่ากกแดงนะครับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ครับคำขวัญของ บ้านหนองหิ่งคือนะครับ เที่ยวบ้านหนองหิ่ง ชมต้นโพใหญ่ ชอบพาเขามาสวยงามนะครับ ครับรายการเลาะบ้านผ่านเมืองก็ได้นำประวัติ ข้อมูล คร่าวๆบางส่วนของบ้านหนองหิ่ง มาบอกเล่าบอกสู่พี่น้องท่านผู้ชมได้รับฟังนำกัน นะครับ ครับคลิปนี้ ขอจากลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้า สิได้เลาะไปทางใดหมู่บ้านใดตำบลใด อำเภอใดก็สิได้นำข้อมูล ประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขออวยพรให้ พี่น้องจงมีแต่ความสุขสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนา นะครับขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจากลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ